สี่สาวตัวแม่ โค้ชสอนออนไลน์ชื่อดัง โค้ชแจ่ม สุนทรียภาพ เจ้าของกิจการส่งออก ที่ร่วมกับโค้ชดาว เสาวณี โค้ชนก และโค้ชดร.แนน จัดงานเปิดตัวโครงการกระเป๋า สอง ออนไลน์ สร้างอาชีพ เสริมทักษะการทำธุรกิจออนไลน์ โดยจะเป็นการเริ่มสอนตั้งแต่ขั้นพื้นฐาน ทั้งการเลือกสินค้า และการทำการตลาด ในช่องทางออนไลน์ต่างๆ ทั้ง Facebook ไอ จี ไลน์ TikTok Google จนสามารถสร้างเป็นอีกหนึ่งอาชีพ สร้างรายได้กระเป๋าที่สอง คอนเซปต์คือออนไลน์ง่ายๆ ทำที่ไหนก็ได้ แค่มีมือถือเครื่องเดียว
ก็โครงการกระเป๋าสองออนไลน์นะคะ ก็เกิดจากพวกเราทั้งสี่คนนะคะที่ได้มีความต้องการในการสร้างรายได้อีกหนึ่งช่องทางเพื่อความมั่นคงนะคะ รวมตัวกันแล้วก็จะส่งต่อความรู้ทักษะประสบการณ์ต่างๆ ที่เราได้มาทำธุรกิจออนไลน์แล้วประสบผลสำเร็จนะคะ ให้กับทุกๆท่านที่ต้องการสร้างรายได้อีกหนึ่งกระเป๋าในช่องธุรกิจออนไลน์ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าคอร์สนี้นะคะโครงการนี้ค่ะจะช่วยในการเสริมทักษะหรือว่าสร้างอาชีพให้กับท่านที่สนใจธุรกิจออนไลน์ ซึ่งเราจะส่งต่อนะคะประสบการณ์ที่เราลองผิดลองถูกมาเนี่ยให้กับคนที่สนใจออนไลน์ตั้งแต่ยังไม่มีความรู้อะไรเลยค่ะ ตั้งแต่ความรู้เป็นศูนย์จนสร้างสามารถสร้างธุรกิจและก็สร้างรายได้เป็นกระเป๋าที่สองได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดหาสินค้าเทคนิคต่างๆนะคะ แล้วก็การทำธุรกิจออนไลน์บนทุกๆแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Instagram นะคะ TikTok หรือแม้กระทั่ง Google ค่ะ YouTube ให้กับทุกๆท่านจนกระทั่งสร้างรายได้ได้ โดยใช้มือถือเพียงเครื่องเดียว เราสอนง่ายนะคะ แล้วก็ลงมือทำได้จริงค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ค่ะ ท่านที่สนใจที่จะมีสินค้าอยู่แล้วนะคะ มีธุรกิจของตัวเองอยู่แล้ว ก็สามารถที่จะเอาความรู้นะคะมาเสริมทักษะต่อยอดกับธุรกิจเดิมของท่านจนกลายเป็นกระเป๋าใบที่สองก็ได้ค่ะ
ก็ทางโค้ชแจ่มเองนะคะ ก็จะดูวางแผนโครงการนะคะ แล้วก็เราจะเหมาะกับใคร จะดำเนินโครงการให้ไปสู่มือทุกๆท่านที่ต้องการสร้างธุรกิจออนไลน์ได้อย่างไรนะคะ ก็จะเป็นฝ่ายวางแผนนะคะ
ส่วนนั้นก็จะเป็นโค้ชค่ะ เป็นครูผู้สอนค่ะ
ส่วนเราก็จะเป็นดูแลทางด้านสื่ออะค่ะ สื่อประชาสัมพันธ์แล้วก็การตลาดค่ะ เพื่อสื่อสารให้กับทีมได้เข้าใจแนวทางของโครงการนี้ค่ะ
ค่ะส่วนตัวน้องเองก็ดูในส่วนของภาพรวมของโครงการทั้งหมดนะคะในเรื่องของกระเป๋าสองออนไลน์เลยค่ะ
ก็โรดโชว์นะคะ เราก็เตรียมอะค่ะโครงการกระเป๋าสองของเราเนี่ยค่ะ ไปสู่ชุมชนนะคะ ทุกจังหวัดเลยค่ะ แล้วก็ใครสนใจนะคะ เชิญนะคะ รอเราก่อนนะคะ เราจะพาทุกท่านสร้างอีกหนึ่งอาชีพ สร้างรายได้กระเป๋าสองเพื่อความมั่นคงในชีวิตในทุกๆจังหวัดเลยค่ะ อ่า แอบบอกนิดนึงนะ
แอบบอกแอบบอก
เออ
แอบบอกจังหวัดแรกน่าจะเป็นที่กรุงเทพเลย ใช่ค่ะ
ต่อด้วยอีสานนะคะ เราต้องไปอีสานกันค่ะ ทางเหนือเราก็ไม่เว้นนะคะ
ทางเหนือก็มีค่ะ ทางเหนือเราก็มีทีมงานของเราค่อนข้างเยอะแล้วอะค่ะ เราก็จะไปต่อยอดไปดูแลอีกที่หนึ่งอะค่ะ เพื่อสร้างให้เขาเติบโต แล้วก็มีรายได้ที่มั่นคงค่ะ
แล้วก็ลงใต้ด้วยค่ะ
น้องใต้ด้วย
คือคอร์สเราจะสอนกันประมาณหนึ่งสัปดาห์ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ายังไม่เข้าใจค่ะ เราจะมีการดูแลเรียนรู้แล้วก็ coaching ให้อะค่ะสำหรับท่านที่เข้ามาเข้าร่วมโครงการเสริมอาชีพสร้างอาชีพนะคะ เราจะมีการเรียนรู้ปรึกษาให้ความรู้กันเรียนกันได้ตลอดชีวิตเลยค่ะ ก็จะเป็นโครงการเสริมทักษะสร้างอาชีพได้ค่ะ
ค่ะ ของเราคือเหมาะกับทุกอาชีพอะค่ะ แล้วก็ทุกคนที่มีความมุ่งมั่นและตั้งใจว่าอยากจะมีรายได้อีกช่องทางหนึ่งอะค่ะ ตอนนี้ค่ะยุคนี้เราก็ต้องมีรายได้อีกหลากหลายกระเป๋านะคะ เพื่อเพิ่มความมั่นคงให้กับชีวิตแล้วก็ครอบครัวด้วยค่ะ
ค่ะต้องบอกว่าทั้งสองแพ็กเกจที่โครงการกระเป๋าสองออนไลน์เราได้นำเสนอไปอะค่ะไม่ว่าจะเป็นการสร้างอาชีพแล้วก็เสริมทักษะนะคะอยากให้ทุกคนนะคะที่ตอนนี้กำลังมองหาอีกหนึ่งธุรกิจอีกหนึ่งอาชีพอีกหนึ่งรายได้เข้ามาอีกหนึ่งกระเป๋าอะค่ะเข้ามาร่วมเริ่มต้นไปกับโครงการกระเป๋าสองออนไลน์ด้วยกันค่ะค่ะสำหรับช่องทางการติดต่อนะคะก็ติดต่อได้ที่แฟนเพจนะคะ Facebook Fanpage กระเป๋าสองออนไลน์พิมพ์ภาษาไทยเลยค่ะกระเป๋าสองออนไลน์นะคะแล้วก็ ไลน์ แอดนะคะที่ at sign นะคะมีแอดด้วยนะคะ The Pocket Two นะคะแล้วก็ติดต่อ
สำหรับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ เก้าห้าสาม เก้าห้าสามห้า ค่ะ
โครงการกระเป๋าสองออนไลน์ได้จัดทำสองแพ็กเกจให้สำหรับผู้ที่สนใจเข้าร่วมโครงการ หนึ่ง แพ็คสร้างอาชีพ ปกติ สองหมื่นห้าพัน บาท พิเศษเหลือเพียง สองพันห้าร้อย บาท สอง แพ็คเสริมทักษะปกติ เก้าพันเจ็ดร้อย บาท พิเศษเหลือเพียง เก้าสิบเจ็ด บาท สำหรับผู้ที่สนใจเข้าร่วมโครงการ สามารถติดต่อได้ที่ Facebook หรือโทร ศูนย์หกสี่ เก้าห้าสาม เก้าห้าสามห้า